ตาลหน้าตาลครับหน้าตาลเมาครับ ยาวเลยครับยาวเลยครับ โอ้เห็นบ่ครับเห็นบ่ มีงูเลยครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ คลิปนี้ของเราครับ สุดเล้าครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเช่นเคยกับหนุ่มอีสานเมืองร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้พามาปักเบ็ดนะครับ ก็มา ดู ตรงคลองนี่ครับ ว่าจะได้ไหมเบ็ดเรามีแค่30นะครับ ก็ใช้เหยื่อมันหมูนะครับเป็นมันหมู นะครับเป็นมันหมูชิ้นเล็กๆนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คอยลุ้นกันนะครับ โอเคครับ ครับผมหลังแรกของเราครับ นาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ
เบิ่งบรรยากาศนะครับ คลองน้ำไหนาครับ เขางามๆเขียวๆ น้ำเต็มคลองครับ
ฝนกำลังสิมาแล้วครับนี่ ต่อครับผมเดี๋ยวปักเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมผลงานนะครับนะครับ
ครับผม ก็ หลังสุดท้ายครับ มืดพอดีครับ ปลาก็กัดอยู่ตรงนั้นนะครับ หลายครั้งแล้วครับ ขออภัยด้วยนะครับ แสงสว่างไม่เพียงพอครับอุปกรณ์ยังไม่ครบครับ ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มากับน้าตาลครับวันนี้ เซียนตกปลาครับ
หาอยู่หากินเนาะครับ ของใครของหน้า
กะเมือดพอดีเนาะครับเนาะ ฝากติดตามด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะ กับมื้อนี้มาเมือดอยู่ครับเลิกเพิ่งเลิกงานนะครับเป็นกำลังใจให้คนสู่งานนะครับ รอรุ่นครับผมเดี๋ยวรอสักพักกันครับ ถ้ารุ่นน้ำกันนะครับ ครับผม น้าตาลก็หาอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ จับอะไรไหมครับ ได้อะไรไหมครับ กบมาครับ อ๋อ เขียดครับเขียดเอาไปปิ้งนะครับแซ่บแซ่บ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเก็บกันนะครับ ผมก็ได้ยินเสียง ปลาบ้อนหรืออหย่างครับแถวๆนี้แหละครับไม่รู้ว่าติดเบ็ดหรือบ่ติดนะครับเพราะว่าใส่อยู่ หลังหนึ่งครับ ก็เป็นเงียบๆแต่สายตึงเลย สายตึงครับเนี่ยสายตึงครับ บ่รู้เรื่องกันนะครับ น่าจะรุ่นครับ โอ้ยเบิ่งทางลงเลยเด้อพี่น้อง เฮ้ย ก็ยังป่าแต่สีขาวแม่นบ่นั่นไหม แม่นยังเนาะ โอ้ยปลาพี่น้องปลา ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก เอามาเอามาเอา หน้าตาลหน้าตาลครับหน้าตาลมาเอาครับ โอ้หมันเนาะครับค่อยๆเบาเบาเบาไปเด้ไปเด้ เฮ้ยเห็นปากกันบ่ เบาเบาขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปจับยกค่อยๆนะยกค่อยๆอ๊บนั่นละ โอ้สุดยอดครับหมันละครับพี่น้อง แต้มหนึ่งละครับ ปลาดุกครับปลาดุกงามๆครับงามๆเอา โอ้ สุดยอดครับ โอเคครับผมขอเก็บกันนะครับ ก็ มาลุ้นกันนะครับหลังแรกนี่ครับมีอาการบ่ครับ ผมมีเนาะครับโอเคครับผมไป เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กับผ้ายามเบ็ดแล้วครับรอบแรกครับผม หลังที่สองก็มึนๆอยู่ <coughs> เหมือนจังหน่อยแล้วครับ เบื้องหน้าเขาครับเบื้องหน้าเบื้องหน้าครับจับเป็นไดครับ เงียครับทำเงีย ปกติดี น้ำน่าจะไม่ปะ เอาหลังนี่โกงแม่นบ่วะ ตึงนะครับพี่น้องตึง ตึงโกงครับแมงมุ้ย กอดกันครับกอด โอ้ยไหลหน่อยครับ แต่ถึงว่าล่ะมันบ่แห้ง ใช่หรอหมากเบ็ด โอ้กินเลิกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไป จะเข้าไปเลย ใช่หรอไปรถ
เอาเบิ่งครับ
เขาใส่เห็นบ่ เกี่ยวกอหญ้าแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าปลาหยังครับ มาลุ้นกันครับ โอ้ หลุดบอกว่า อย่านะไม่ดีนะถ้าหลุด หลุดบ่
เฮ้ยเฮียงูก็มาว่ะ
นี่นะ ไปมัน ไป มีงูด้วยครับเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ คลิปนี้ของเราครับ สุดเล้าครับ ใส่ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เก็บครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็รอบสุดท้ายเลยนะครับรอบนี้
จนมันฝังว่ะ ฟัดออกเลย
ใช่แล้วครับ ถ้าพี่น้องยามเบ็ดนี่ก็ น่าจะกลับบ้านนอนแล้วครับ นี่ก็ ประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับ สี่ 3 ทุ่มนี่แหละครับ โอ้พี่น้องดังแห้งครับ เครื่องสูบน้ำเขาเจ้าครับ เอ้าหลังนี่โกงครับพี่น้องยาวเลยครับยาวเลยครับ โอ้เห็นบ่ครับเห็นบ่ ดึงแล้วดึงอีกเนาะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเจ็บกันนะครับน่าจะ ไงเติบอยู่ครับตัวนี้ โอ้ ปลาไหลไงครับพี่น้อง สุดจัดครับมันหมานกันครับ ผมขอเจ็บกันนะครับ กะตัวใหญ่อยู่ครับ ครับพี่น้องกะลุ้นกันอีกครับได้แล้วครับรอบนี้ก็ได้ พอมีกำลังใจยามอยู่ครับ อ๋อ ปลาสกัดด้วยนี่ ปลากัด
ปักไหนคือบ่ โน้มวะ
จัก ปักไหม เอาเขียนมาปัก
เอ้ย
ยัง
เครื่องเลยหาวนี่
อันนี้ขายขึ้น เขียนบ่ โอ้เบิ้งพี่น้องมันกัดอย่างรุนแรงเลยแต่บ่ถือเบ็ดครับ เนี่ยครับ เหลือแตะขาครับ โอ้ น่าจะเป็นไงเติบอยู่ครับนี่ปัก ไงเติบครับ โอเคครับผมเดี๋ยว หลังนี้ก็บ่มีแล้วครับ ต่อครับผม
ถอดแน่หลังนึง
หลังนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับผมแต่ก็สิ เปลี่ยนเป็น
ถอดใส่หน้าปลายหลังไง
<coughs> เปลี่ยนไปใส่เบ็ดนั่นนะครับ เอาเงี้ยนั่นใส่ครับเงี้ยเขียดนะครับ ไอ้บ้าวครับไอ้บ้าว ไฟเจ้าของก็มีบ่ใส่ หน้าป้าบ่
อืม
นะครับ ก็มื้ออื่นก็ สิพาพี่น้องมายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวปักไว้กันครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็ขอกลับ ห้องก็ได้ครับ โอเคครับผม เป็นกำลังใจให้ได้ครับ เจอกันมื้ออื่นเช้าครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้เราก็ เมื่อคืนนี้ก็ปักเบ็ดไว้นะครับ ตอนเช้านี้ก็พาพี่ๆน้าๆมา ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่า ก็คอยลุ้นให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาลุ้นกันครับ โอ้โหหลังแรกก็ไม่มีแล้วนะครับ
ทางนี้ก็ เงียบนะครับ นี่ครับผม ลุ้นกัน หลังนี้ครับ ถอนเลยครับทุกคน หลังนี้ถอนครับ โอ้โห
ขอ เก็บก่อนนะครับ ลุ้นกัน ลูกใหญ่ อย่าบอกว่าหลุดเด้อ โอ้หลุด บ่ได้หลุดหลุดหลุด พี่น้องหลุด ถอนยางดีหลุดเสียดายครับเสียดาย มาเบ็ดขาดบ่วะ แห้วครับ หลุดครับ หลุดไปแล้วครับ เหยื่อก็อยู่ข้างบนนะครับ ไป ดังนี้ก็ไม่ได้นะครับ โอ้หลังนี้ก็ไปครับ เหมือนกันครับอีก 2-3 หลังสุดท้ายครับ ตอนเช้านะจะไม่มีตัวนะ โอ้โหหลังนี้ก็เงียบครับ <coughs> หลังนี้ก็เงียบครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังนี้มีเกี่ยวตรงกอหญ้าครับ น่าจะหลุดครับหลังเนี้ย หลังสุดท้ายแล้วครับ โอเคครับผม ใคร ชอบคลิปนี้หรือ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC หรือผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอบคุณกำลังใจมากๆครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอล่ำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ